สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับมีรอก Shimano นะเป็นสกุล Stella นะครับ สี่พัน เอ็กซ์ จี เลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้อาการค่อนข้างหนักนะมีสนิมขี้เกลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับลูกปืน หมุนสากกับทุกลูกเลยนะครับมาที่ได้มีอาการหมุนขัดๆด้วยนะครับตรงนี้ไหลลื่นดีแล้วนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับแต่ลูกปืนยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะเพราะลูกปืนก็ ยังพอใช้งานได้สัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องความไหลลื่นไหลลื่นดีแน่นอนนะครับไม่มีอาการสะดุดและหนืดแล้วนะครับ แต่เรื่องอาจจะมีเสียงหอนนะครับมีเสียงหอนของลูกปืนนะครับแต่เรื่องนะครับแต่ว่าการไปจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับตัวเกลียวแขนใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวหนอบไหลลื่นดีนะครับตรงจุดนี้ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับดังปกติดีนะครับส่วนตัวลูกปืนประคองแกน spool ก็สมบูรณ์ดีไหลลื่นดีนะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกสักหลาดมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับตัวจานกดเริ่มมีรอยสึกหรอนะครับตามอายุการใช้งานของรอกนะครับโดยรวมก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ดีนะครับใส่จาระบีสมูทแดก ที่ผ้าเบรกให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาลูกปืนใน roller นะครับตรงจุดนี้นะครับมีอ่ามีหมุนสากเลยนะครับมีหมุนหอนนะครับเวลาเก็บสายน่าจะมีเสียงดังเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ รุ่นนี้โอ้โห ถ้าเสียหายนะครับต้องเปลี่ยนทั้งทั้งใน roller เลยนะครับตัวจาระบีเฉพาะจุดก็ไม่มีมานะครับตรงจุดนี้ผมใส่ให้เรียบร้อยนะครับตัวลูกปืนเสียหายแล้วนะครับเลยส่งผลให้เวลาเก็บสายนะครับมีเสียงแซดแน่นอนนะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะเป็นระบบสปริงโช้คนะครับทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับ จุดขยับก็มีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของรอกนะครับโดยรวมก็ยังใช้งานได้แข็งแรงดีนะครับตัวแขนคว้านก็เริ่มมีบิดเบี้ยวบ้างนะผมดัดกลับให้และและบางและบางส่วนนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะตัวเบสลูกปืนก็มีน้ำกัดบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับตัว body นะครับตัว body ก็มีรอยน้ำเค็มกัดเริ่มเริ่มผุก่อนเลยนะเห็นได้ชัดหลายจุดเลยนะครับรอกค่อนข้าง เพราะค่อนข้างใช้งานมาค่อนข้างหนักเลยนะครับแล้วก็ขาดจากการดูแลค่อนข้าง เยอะเลยนะครับตัวจุดต่อมานะครับชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับตัวเฟือง pinion ก็มาที่แรกสภาพก่อนล้างไม่มีจระบีเลยนะจะบีแห้งเลยนะตามเฟือง pinion เฟืองไดเลยสึกหรอตัวหน้าเฟืองนะครับเป็นอรอยเฉือนเห็นสีเงาๆเลยนะครับไม่มีจระบีหล่อลื่นเลยนะครับแล้วก็ตัวลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดก็เป็นตามมดนะครับมีหมุน มีเสียงหอนนะครับแต่เรื่องอมีการสะดุดนะเกิดจากตัว ตัวแกนนะครับมีการผุก่อนนะครับ เลยทำให้มาที่แรกมีอาการสะดุดนะครับผมเอาขี้เกลือคราบเกลือออกหมดแล้วนะครับรอกไหลลื่นดีแล้วนะครับ แต่เรื่องมีเสียงหมุนมีเสียงมีเสียงแน่นอนนะครับรอกครับตัวนี้จะเป็นของ Shimano นะสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับจุดต่อมาชุดระบบการทำงานของตัวเรียงสายเฟืองตัวนอนเขาไฟแล้วก็ชุดเฟืองขับเฟืองตัวนอนนะครับมาที่แรกก็จะระบีเสื่อมสภาพเป็นน้ำขี้เกลือเกาะที่ตามตัวเฟืองตัวนอนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเลยทำให้หมุนสะดุดนะครับ นี้ใช้งานได้ปกติดีแล้วสไลด์ขึ้นสไลด์ลงสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ